เมื่อวันที่ 5 มกราคม ที่ห้องประชุมชัยนาทนเรนทร ตึกสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุข ได้มีการจัดพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ การพัฒนาระบบบริการโรคหลอดเลือดสมองแบบครบวงจร เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษาครบ 72 พรรษา โดยมีศาสตราจารย์เกียรติคุณนายแพทย์เกษมวัฒนชัย องคมนตรี ประธานกรรมการมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช นายแพทย์ชลน่านศรีแก้ว รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข นายอนุทินชาญวีรกุล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย นางสาวสุภมาศอิสระภักดี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม นายประเสริฐจันทระรวงทอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม และนายไตรรัตน์ วิริยศิริกุล รักษาราชการเลขาธิการกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ ร่วมลงนาม
ดิฉันรู้สึกยินดีและก็เป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการส่งเสริมนโยบาย การพัฒนาระบบบริการโรคหลอดเลือดสมองแบบครบวงจร ซึ่งเป็นภาวะโรคที่พบได้บ่อย และมีแนวโน้มเพิ่มมากขึ้น จากการที่สังคมไทยกำลังเข้าสู่สังคมสูงวัย สำหรับโครงการที่เกี่ยวข้องกับโรคหลอดเลือดสมองนั้น อว.ได้มีการสนับสนุนทุนวิจัยในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับการยกระดับความมั่นคงทางสุขภาพของประเทศ ให้พร้อมรับมือกับโรคระบาดระดับชาติ และโรคอุบัติใหม่ ผ่านกลไกกองทุนววน โดยมีสวรส ซึ่งเป็น PMU ในสังกัดกระทรวงสาธารณสุขเป็นผู้รับผิดชอบหลัก ดิฉันขอยืนยันว่ากระทรวงอว.จะมุ่งมั่นและทุ่มเท ในการสนับสนุนและผลักดันการดำเนินงานในเรื่องนี้อย่างเต็มที่